Grammar Test four. Level, Beginner.
มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย
Question one. Susan has two daughters. Blank, names are Jane and Ginny. one. Their, two. Her, three. His.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง Their ใช้เมื่อกล่าวถึงสิ่งที่เป็นของคนหลายคน หรือสิ่งหลายสิ่งในที่นี้หมายถึง daughter ซึ่งเป็นพหูพจน์
Question two. Blank, have you been working here? one. How many? two. How long? three. How much?
คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง How long ใช้ถามเกี่ยวกับระยะเวลา เช่น คุณทำงานที่นี่มานานแค่ไหน
Question three. DeHoopole was a famous singer. We like blank songs. one. It's. two. Their. three. His.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สาม His ใช้แทนความเป็นเจ้าของสำหรับผู้ชาย ดังนั้นการพูดถึงเพลงของเขาต้องใช้คำว่า his song.
Question four. They blank English every day. one. Practicing. two. Practice. three. Practices.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง ประโยคนี้เป็นประโยคปัจจุบันธรรมดา present simple tense ใช้เพื่อบอกสิ่งที่ทำเป็นประจำ they เป็นประธานพหูพจน์ หลายคน ดังนั้นกริยาที่ตามมาใช้รูป base form เช่น practice โดยไม่มีการเติม s หรือ ing
Question five. I have two sisters. One is singing while the blank plays the piano. one. one. two. Other. three. Who.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง ในประโยคนี้ พูดถึงน้องสาวสองคน two sister ซึ่งหมายความว่ามีเพียงสองตัวเลือกเท่านั้น คำว่า other ใช้เพื่ออ้างถึงอีกคนหนึ่ง ในกรณีที่มีเพียงสองสิ่งหรือสองคน
Question six. They forced blank to work hard in order to meet the aim. one. Themselves. two. Him. three. Her.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ประโยคนี้ใช้คำว่า force บังคับ ซึ่งสื่อว่าประธานในประโยค they เป็นผู้บังคับตัวเองให้ทำงานหนัก เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ดังนั้น force themselves หมายถึง พวกเขาบังคับตัวเอง
Question seven. Jackson sent blank a letter. one. Him. Two. She. Three. I.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง คำว่า him เป็นกรรมที่ถูกส่งจดหมายไปให้ ซึ่งใช้แทนบุรุษที่สามเพศชาย
Question eight. This book is belong to me. It's blank. one. Mine. two. My. three. Hers.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง My เป็นสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ possessive pronoun ใช้แทนคำนามเมื่อเราต้องการบอกว่าสิ่งของนั้นเป็นของเรา
Question nine. This is blank dog. I like to play with it. one. Mine. two. My. three. Ours.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง My เป็นคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของ possessive adjective ใช้เพื่อแสดงว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา และต้องตามด้วยคำนาม
Question ten. People, blank, smoke should quit now.
one. Whose? two. What? three. Who?
คำตอบที่ถูกต้องคือ สาม Who ใช้เป็นคำเชื่อม relative pronoun เพื่ออ้างถึงบุคคล และทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคย่อย relative clause ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.